ส่วนวันพรุ่งนี้ครับถือว่าเป็นหนึ่งวันสำคัญนะครับน้องๆหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอนะครับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนะครับวันเด็กแห่งชาตินะครับปีนี้สิบสี่
อืม
มกราคม หลายหน่วยงานเองก็จัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับอย่างที่กองทัพอากาศนะครับวันนี้นำเครื่องบินรุ่นต่างๆออกมาซ้อมบินกันก่อนนะครับก่อนที่พรุ่งนี้จะจัดแสดงโชว์นะครับให้กับน้องๆหนูๆได้รับชมกันนะครับไปดูบรรยากาศกันนะครับที่กองทัพอากาศครับวันนี้พลอากาศโทวงศกรเปาโรหิตรองเสนาธิการทหารอากาศฝ่ายกิจการพลเรือนและกิจการ
ครับ
ทั้งเยาวชนและก็ผู้ปกครองที่จะมาร่วมงานวันเด็กของกองทัพอากาศแล้วเนื่องจากว่าในขณะในเทอม
พิเศษ ในฐานะประธานจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้นะครับบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมไฮไลท์นะครับที่จะโชว์กันนะครับก็มีการแสดงบินของอากาศยานรุ่นต่างๆมีทั้งการแสดงสมรรถนะของเครื่องบินกิฟเพนสามสิบเก้ามีการแสดงของเครื่องบินรบด้วยนะครับทั้ง F สิบหก เอฟ ห้า แล้วก็การแสดงบินโจมตีทางอากาศของเครื่องบิน แอล สามสิบเก้า มีบินปล่อยควันเป็นสีธงชาติไทยด้วยนะครับมีการแสดงบินค้นหาช่วยชีวิตด้วยเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับโอ้โหถือว่ากิจกรรมไฮไลท์มากมายนะครับนอกจากนี้กองทัพอากาศก็แสดงอาวุธยุทโธปกรณ์การแสดงของสุนัขทหารนะครับมีแสดงยิงปืนฉับพลันด้วยนอกจากนี้ก็จะนำอากาศยานที่ปลดประจำการไปแล้วมาโชว์ให้เด็กๆได้ชมกันด้วยได้เห็นความสามารถของกองทัพอากาศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเดี๋ยวงานเนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าเลยนะครับเจ็ดโมงเช้าจัดต่อเนื่องถึงบ่ายสามโมงเย็นไปกันได้ที่ฝูงบินหกศูนย์หนึ่ง
หลักๆคือการแสดง อากาศยานต่างๆเรามีทัพอากาศ
กองบินหกที่ดอนเมืองนะครับก็จะจัดกิจกรรมกันนะครับทุกพื้นที่ของกองทัพอากาศเลยครับ
การใช้ การใช้กำลังทางอากาศในการ โจมตี ภาคพื้นนะครับหลักๆก็คือการแสดงของอากาศยานต่างๆนะครับที่เรามีในกองทัพอากาศ การใช้การใช้กำลังทางอากาศในการโจมตีภาคพื้นนะครับการต่อสู้ทางอากาศรวมไปถึง การตั้งแสดงยุทโธปกรณ์นะครับการตั้งแสดงอากาศยานทุกแบบที่มีในกองทัพอากาศรวมไปถึงอากาศยานบางชนิดซึ่งปลดประจำการไปแล้วนะครับเราก็นำมาตั้งแสดงให้เด็กๆได้เห็นถึงขีดความสามารถของกำลังทางอากาศตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน จากนั้นแล้วยังมีการแสดงของนักเรียนในเรืออากาศนักเรียนจ่าอากาศนักเรียนพยาบาลทหารอากาศนะครับการแสดงของกองดุริยางค์ทหารอากาศในพื้นที่ต่างๆทั้งสี่พื้นที่ที่ผมได้กล่าวไปแล้วครับ
ครับใครจะไปนะฮะเส้นพหลโยธินช่วงนี้เขากำลังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่นะครับก็อาจจะมีรถติดขัดช่วงนี้เรียกว่าค่อนข้างเยอะเลยก็แนะนำนะฮะว่าเขามีจุดจอดรถเอาไว้ต่างๆนะครับตามจุดต่างๆเดี๋ยวลองไปหากันดูนะครับอย่างที่บริเวณพันหนึ่ง
ครับ
ที่กองพันหนึ่งนะฮะเขาก็มีเอาไว้หกร้อยคันนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอารถมาจอดนะครับเดี๋ยวทางกองทัพอากาศก็จะมีรถเวียนมาคอยรับบริการนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะพาลูกหลานไปเที่ยวกันนะครับ
ครับสามารถมาที่ นาวยี่สิบหกของเราก็ได้ครับที่สตูดิโอที่สยามสแควร์ครับมีกิจกรรมมากมายด้วยนะครับก็รับ
อืม ครับ
สี่สิบ ครอบครัวนะครับมีทั้งสารคดีนะครับมารับชมสารคดีการฝึกเป็นผู้ประกาศข่าวกับพี่ๆจาก นาวยี่สิบหกของเราด้วยครับ
ครับ